ชิ้นที่อาจจะใหญ่ที่สุดสำหรับเต็งหนึ่งในการเอาเข็มขัดรุ่นนี้มา ก็คือเจ้าของเข็มขัดตะวันฉาย ถ้าวัดเรื่องของ speed ตะวันฉายดูเหนือกว่าซุปเปอร์บอลอีกนะตอนที่เจอกันแน่นอนซุปเปอร์บอลมีข้อดีอีกแบบหนึ่งแต่เรื่องความเร็วอะยังไงตะวันฉายก็ดูดีกว่าซุปเปอร์บอลจังหวะเคาน์เตอร์ซุปเปอร์บอลอาจจะแบบ ดูหลากหลายกว่าตะวันฉายแต่เรื่องความเร็วเนี่ยมันเป็นปัญหามากเลยผมคิดว่าเต็งหนึ่งอาจจะต้องลำบากมากๆเลยหากเจอตะวันฉายอะจะฝ่าลูกถีบของเขาเข้าไปเพื่อใช้หมัดยังไงเพราะเต็งหนึ่งเนี่ยจุดเด่นเขาน็อกเอาท์ด้วยหมัดเราเห็นบ่อยที่สุด เพราะฉะนั้นจะปิดเกมผมคิดว่าเต็งหนึ่งต้องเข้าระยะที่แบบ เปรี้ยงเข้าเต็มๆหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งตะวันฉายเขาจะมีลูกถีบลูกออกลูกเตะแล้วก็มีหมัดชุดมีอะไรของเขาอะ ฉะนั้นไปทีละจุดแล้วกันเรื่องเตะ ตะวันฉายดูดีกว่าเต็งหนึ่งแต่เต็งหนึ่งเตะหนักกว่าหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ ตอนนี้เนี่ยหลายคนมองว่าตะวันฉายคือคนที่เตะหนักที่สุดเพราะเขาเคยเตะหลายคนแขนหักขาหักใช่ไหมหลายคนเริ่มมองว่า อันนี้แหละคือเตะหนักมากๆแต่อย่าลืมนะเต็งหนึ่งเนี่ย เตะโคตรหนักเลย แม้จะลดน้ำหนักลงมายังไงเขาก็ยังเตะหนักอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นใครเตะหนักกว่าถ้าต้องเลือกหนึ่งคนน่ะ ต้องยอมรับตะวันฉายเตะโคตรหนักจริงๆ แต่ยังไงผมให้เต็งหนึ่งความแข็งแรงของร่างกายไม่ค่อยได้เห็นตะวันฉายโดนซัดตรง หน้าท้องตรงซี่โครงแล้วร่วงนะส่วนใหญ่ก็จะโดนบนใบหน้าเหมือนกัน เช่นเดียวกับเต็งหนึ่งก็ส่วน body เขาแข็งแกร่งเหมือนกันผมมองว่าเต็งหนึ่งแข็งแรงกว่า เพราะแรงปะทะของรุ่นที่เขาอยู่ มันพวกตัวใหญ่แล้วก็ใหญ่โคตรๆดูดิมิทรีที่เขาเจอดิ คือถ้าไม่เข้าจุดสำคัญเต็งหนึ่งก็ไม่ร่วงอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงผมให้เต็งหนึ่งมากกว่าตะวันฉายหมัดชุดเต็งหนึ่งอาจจะเป็นรองตะวันฉายนะผมมองว่าตะวันฉายมีหมัดชุดแล้วก็เขาเคยใช้หมัดชุดของเขาเนี่ยจัดการซุปเปอร์บอลมาแล้วเพราะฉะนั้นมีมากกว่าเต็งหนึ่งแน่นอนส่วนความหนักหน่วงของหมัดยังไงก็ต้องเป็นเต็งหนึ่งคือผมพูดมา หลายต่อหลายคนน่ะสุดท้ายแล้วผมมักจะฟันธงว่าเต็งหนึ่งต่อยหนักกว่า หนึ่งสองสามสี่หลายๆคนมาตลอดเลยแล้วผมเชื่อว่าหมัดของเขา มีโอกาสทำงานด้วยนะคุณลองไปคิดต่อเองแล้วกันคุณคิดว่าความหลากหลายในการใช้หมัดของตะวันฉาย กับหมัดเปรี้ยงเดียวจอดของเต็งหนึ่งอะ ถ้ามันชนกันน่ะ ใครมันจะเป็นฝ่ายชนะ มวลโดยรวมระหว่างตะวันฉายกับเต็งหนึ่ง ดูแล้ว ทักษะเหนือกว่าคงเป็นตะวันฉายแต่ทีเด็ดทีขาด เปรี้ยงเดียวเปลี่ยนเกม ผมให้เต็งหนึ่งนี่ก็คือเส้นทางที่เต็งหนึ่งจะต้องเจอหากว่าเปลี่ยนรุ่นมาตรงนี้ซึ่งเปลี่ยนแน่เพราะเขาให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าเขาต้องการเปลี่ยนละโดยส่วนตัวผมมองว่าควรเปลี่ยนจริงๆ เพราะอยู่รุ่นนั้นเสียเปรียบมากๆ